ครับผมสวัสดีครับ ซ้อมจับเข้านะครับ เบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิจับเข้าได้บ่นะครับ จุฬานะครับ ซ้อมจับเข้าจุฬานะครับ ตอนลมแห้งนะครับ ว่าเพิ่นสิจับได้บ่นะครับ เบิ่งกันนะครับว่าสิจับเข้าได้บ่นะครับ ตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับจับเข้าว่าวจุฬานะครับ เดี๋ยวมีงานประกวดนะครับว่าว ถอดหางจับเข้านะครับ โอ้เดี๋ยวซองตาครับผม จับได้บ่นะครับ อันมือจับเฮานะครับกำลังซ้อมนะครับ มานะครับเริ่มนิ่งแล้วครับ ลงมาแล้วเรื่อยๆครับผม มีอาการสูนิดหน่อยนะครับ จังไหนนะครับว่าสิมาทานบอนะครับ ตอนนิ่งเบาครับ ว่าลอยนิ่งลอยเบาแล้วครับ ตอนขึ้นขึ้นได้แล้วครับ ครับว่าวลืมลงมาแล้ว อยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ เริ่มสายไปมานะครับ เบาลงมาแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบเมตรนะครับ เบาแล้ว จังได จับได้บอนะครับมาแล้วครับจังหวะสุดท้าย การสายนิดหน่อยนะครับยังมีสู้นะครับลงมาแล้วครับ เบาลงมาแล้ว กดนะครับผม จับเข้าได้บอนะครับ จังหวะ นี่เป็นยังไงครับผม มาทานครับผม เดี๋ยวครับพี่น้อง แห้งนะครับ
มาตรฐาน